สำหรับเพื่อนๆชาว nvidia นะครับที่ใช้ตัววัด FPS นะหรือว่าการทำงานของการ์ดจอแบบนี้นะแล้วเราอยากจะย้ายเนี่ย stat ตรงนี้ไปจุดที่เราต้องการเนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับผมแนะนำให้เปิดเจ้าตัว nvidia App ขึ้นมาดูก่อนนะว่าปุ่มคีย์ลัดที่จะเข้าไปปรับเนี่ยคือปุ่มอะไรนะครับให้เราเปิดขึ้นมาและกดไปที่เมนู Setting ที่เป็นฟันเฟืองครับผม จากนั้นให้ดูในส่วนของ nvidia Overlay ตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้เขาจะบอกนะว่าของเพื่อนๆเนี่ยเป็นปุ่มอะไรแต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปปรับมันจะเป็น Alternate Z นะครับก็กดขึ้นมาได้เลย และในหน้านี้ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่เมนูล่างสุดครับผม Stat นะครับที่เป็นไอคอนรูปแบบนี้ และให้กดไปที่เมนูที่สองนะครับ Config นะครับอ่าใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่รูปฟันเฟืองนะครับก็จิ้มลงมาได้เลย จากนั้นในส่วนตรงที่ลูกศรชี้นะครับอันแรกเนี่ยเราสามารถกดปรับตรงนี้ได้เลยครับผมว่าอยากจะย้ายเขาไปอยู่จุดไหนนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดที่ต้องการนะครับซึ่งมันไม่มีในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถลากในส่วนของอันถัดมาได้ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการลากนะครับเพื่อปรับซ้ายขวานะครับปึ๊บ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการลากเพื่อปรับแกนแนวตั้งนะครับแบบนี้อ่าเราลองไปปรับกันดูได้เลยนะครับตรงนี้ว่าชอบใจหรือถูกใจแบบไหนนั่นเองเมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดปิดตรงนี้ไปใช้งานได้ตามปกติเลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ